สั่งมาแต่ที่ผมไม่รู้ว่าไปดูตอนไหนมาแต่เนี้ยเมื่อกี้ผมมาเลยครับเนี่ยดูแล้วก็มาเลยครับเนี่ย
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมก็ถ่ายรูปมาเนี่ย ผมก็ถ่ายรูปมาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เปิดประตูมาแล้วก็แวะดูแล้วก็มาเลยเนี่ย
เมื่อเช้าเนี่ยนะ พี่โทรมาหาคุณนิพนธ์
เอางี้โอเคงั้นเดี๋ยวสักตัวแทนสักบ้านมีมากี่บ้านครับเนี่ย
มาบ้านเดียวกันนี่แหละ
เอาตัวแทนสักสามท่านดีไหม
หลายหมู่หลายหมู่
นะฮะ
เอาพอดีเดี๋ยว
ตัวแทนทั้งสามท่านได้ครับได้ครับได้
เหนือเขื่อน เหนือเขื่อนไอ้มะขามสูงครับ ที่ว่า ตรงนู้นเขาจะไม่อยากน้ำท่วมขึ้นแต่ที่ผมโทรติดต่อพี่ปัญญาทางพิษณุโลกเขาบอกว่าตอนนี้กำลังเปิดขึ้น กำลังเปิด แต่ว่า เปิดช้าตอนนี้เปิดช้า แต่ว่า
น้ำเข้าไปท่วมไม่ใช่น้อยเลยครับ
ท่วมตอนนี้หลายพันไร่แล้วท่วมแต่เมื่อวาน
เริ่มท่วมจากเมื่อวานท่วมบางคนถึงก็
ก็เปิดแค่นั้นแหละนะรอ
คือเมื่อเช้าที่มานะคะมันมีที่มาที่ไปฉันโทรไปหาคุณนิพนธ์แล้วคุณนิพนธ์บอกว่าคุณนิพนธ์อยากทราบว่า ขายฝายมะขามสูงทำไมไม่เปิดน้ำกำลังท่วมทุ่งสารเขาบอกว่าได้รับคำสั่งมาว่าให้ควบคุมน้ำแล้วก็บอกว่าจะควบคุมน้ำก็ไม่เป็นไรพี่ขอให้ระบายขึ้นอีกหน่อยได้ไหมเพราะว่าตอนนี้น้ำท่วมทุ่งสารเขาบอกว่าเขาไม่มี สิทธิ์ตัดสินใจตรงนั้นเขาบอกว่าถ้าคุณอยากได้ตรงนั้นคุณต้องมาที่นี่ฉันถึงมากันค่ะ
อ๋อ
เรื่องมันเป็นอย่างนั้นเรื่องเป็นอย่างนั้น
เมื่อกี้ที่ผมโทรไปคือตอนแรกเขาได้รับนโยบายตรงนั้นตอนที่เมื่อกี้ผมโทรไปทางพี่นิพนธ์นี่แหละแต่ไม่ใช่พี่นิพนธ์นะคือทางโครงการที่พี่นิพนธ์อยู่เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เขาได้รับคำสั่งอีกคำสั่งเพื่อเปิดน้ำตอนนี้อยู่ระหว่างเปิดน้ำ
โอ้ค่ะค่ะถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้เขาได้รับ
คือที่มาคือคุณนิพนธ์บอกว่าเขาน่าไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเขาบอกว่าให้มาที่นี่ก็เลยชวนกันมาขอความเห็นใจเพราะว่าเท่าที่ผ่าน
มาก็ได้
ก็ไม่มีเบอร์โทรคุณไงมีแต่เบอร์คุณนิพนธ์ก็โทรหาคุณนิพนธ์แล้วคุณนิพนธ์ก็บอกให้มาที่นี่
มากันหลายคนเสียตังค่ารถ
ก็มันต้องช่วยตัวเองค่ะเพราะว่า
คือตอนนี้
ผ่านมาก็ท่วมไปแล้ว
ตอนนี้เขา ที่ได้รับทราบมาคือนโยบายเนี่ยจะให้ลงมาอีก1 เมตร หมายว่าให้น้ำลงมาอีก คือเดิมทีใช่ไหมเมื่อกี้ได้รับมาคือจะให้ต่ำกว่าอีก1 เมตรนะครับ
ให้ต่ำจากที่ว่าตอนนี้ใช่ไหม
ครับ
น้ำในทุ่งสารใช่ไหมแค่นี้ก็กลมอรไทยแล้ว
ก็คือถ้าเปิดมากมันอาจจะมีผลกับทางระบบหรือเปล่าผมไม่ทราบนะทางแต่ว่าที่ได้
น้ำมันจะ
ครับแต่ว่าเขาเพิ่ม
แต่ว่า
ลดบ้าง
ได้ไม่เป็นไรค่ะ
ขอค่อยๆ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 ไปนะแต่ว่าเพราะว่าจะ
ก็ลองโทรดูเพราะถ้าเกิดไปกลับไปดู
ลอง
ว่ามันแค่ไหนถ้าเกิดมันโอเค
แต่ถ้ามันค่อยๆมาก3 วันมันก็หมดแล้วครับ
นี่เขาถอนตัวไปกันเยอะแล้วตัวมันเจ้าคนละเป็นร้อยไร่
แล้วทำไมแล้วผมจะได้เบอร์โทรล่ะครับ ขอใครสักคน
ก็เอาเบอร์ทางนี้ไว้ก็แล้วกัน
ไม่ใช่เปิดปุ๊บแล้วมันจะแห้งวาบทันใจครับทุ่งสารน่ะ
เพราะมันมาจากเหนือนู่นนะ
ไกลอะไรก็มา
อยู่ไหนนะกระดาษไหมกระดาษแบงค์ร้อยก็ได้แบงค์ร้อยก็ได้
แบงค์ร้อยต้องไปยืมท่านนะคะ ยืมท่านก่อน
ก็ลองโทรมาติดต่อ
กระดาษเอากระดาษ
เดี๋ยวลองไปดูพอดีเมื่อกี้โทรไปพี่เขาบอกว่ากำลังเปิด
ถ้าเกิดคุณนิพนธ์จะรับปากนะคะก็คงไม่มากันเขาจะบอกว่าแกไม่มีความสามารถใช่ไหม
ใช่
สั่งมาว่าให้ควบคุมน้ำ บอกว่าเปิดไปหมดก็ช่วยกันหน่อยเพราะว่าน้ำกำลังท่วม
คือคำสั่งแรกคือต้องควบคุมน้ำ
เขาบอกถ้าอย่างนั้นก็ให้มาที่นี่ก็เลยพากันมานะคะ
ก็ดูแล้วกันว่าโอเคไหมแต่ก็ช่วยกันหน่อย
ค่ะไม่เป็นไรเขาไม่เป็นไร
สบายสบาย
เข้าใจเขาเข้าใจคือสักหน่อยนึง
แต่ว่าตอนนี้กำลัง
แต่ว่าขอความเห็นใจตรงที่ว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ทำค่ะตอนนี้พอทำเขาหน่อยก็น้ำท่วมเราไม่มีจะกินกันแล้วค่ะ
เท่าไหร่แล้วล่ะ
ข้าวมันก็มีประมาณ
2 เดือนมั่งเดือนมั่ง
เดือนนึงมั่งค่ะท่วม
20 วันมั่ง เราจะเกี่ยวบ้างครับเนี่ยไม่อย่างนั้นนะครับ
หน่อยนึงเนี่ยนะมันประมาณก็จะเอาประมาณ5 วัน 4-5 วันนั่นแหละ
ไม่เคยมีจะกินหรอกมันก็พอกินพอใช้อยู่
เดี๋ยวจะอธิบายของทุ่งสารให้คุณฟังนะคะทุ่งสารไม่เหมือนที่อื่นไม่เหมือนที่อื่นที่ว่าท่วมวันสองวันแล้วมันจะลงนะคะท่วมครั้งนึงเนี่ยมันใช้เวลาลงเป็นเดือนนะคะ มันเป็นทุ่งที่ว่าทุ่งกว้างและทางออกมันมีทางเดียวคือประตูฝายกับประตูแคนน้อยมันจะออกได้ หน่อยเดียวเองค่ะเพราะงั้นถ้าเกิดว่าช้าไปอะไรเนี่ยนะไอการระบายลงเนี่ยมันช้ามากเลยค่ะมันไม่เหมือนทุ่งที่อื่นเขามันเหมือนท้องกระทะนะคะมันจะค่อยๆดินออกทีละน้อยละน้อยเอาที่อื่นท่วม4-5 วันก็มีปัญหาถ้าลองให้ท่วมได้นะคะเป็นเดือนกว่าจะลงได้ค่ะ
มันมาจากที่
คือเดี๋ยวลองกลับไปดูก่อน ตอนนี้ลองกลับไปดูก่อนว่า ถ้ามันแบบ
มันจะมาให้ช่วยให้ขยายขึ้นสักหน่อยนึงค่ะมันจะได้อย่างน้อยๆตอนนี้น้ำไม่ขึ้นมันตึงก็ยังดี แต่ตอนนี้มันขึ้นมากเลยมันขึ้น
เดี๋ยวลองดูสถานการณ์ที่หน้างานอีกทีนึงถ้ามันเป็นยังไงเราก็โทรติดต่อ
ครับครับ พวกเราพอใจไหม เดี๋ยวให้เราไปดูกันก่อน
ตอนนี้คือตอนนี้อยู่ระหว่างกดลงแล้วล่ะ เพราะว่าตอนที่ช่วงมาเนี่ยเขาก็อยู่เพราะว่าบาร์นี่มันนานกว่าจะขึ้นทีละนิดทีละมันมาลง
ไปดูตรงนู้นพอไปดูตรงนู้นใช่ป่ะเราก็ถ้าเราไม่พอใจเราก็โทรมาตรงนี้ ถามเขาว่าอย่างนี้ผมขออีกหน่อยได้ไหม
แต่ขอเวลาให้น้ำมัน ลงดูหน่อยไม่ใช่ไปปุ๊บเลย ครับเพราะมันต้องใช้เวลาน้ำกว่าจะรวบควบลงเนี่ยนะ ต้องใช้เวลา
แล้วคือปัญหาที่มันเปิดกลางวันแล้วกลางคืนปิดนะครับ
ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด ดูได้เลยเดี๋ยวไปดูได้เลย
เดี๋ยวไปดูได้หลายหนแล้วว่าให้ดูให้เห็นก่อนนะ
ให้เห็นก่อน
ให้เห็นก่อน ให้เห็นก่อนนะอย่าฟังว่าไอ้คนนั้นพูด
กล้องมาด้วย
ไม่ได้เราคุยกับเขาไม่ได้อย่างเงี้ยให้ยานไม่ได้คนที่กูเห็นแน่แล้วปิดจะเอาตัวมาเลยง่ายอย่างนี้อย่าพูดเลยเพราะว่า
บอกไปไหนให้พวกกล้องไป
ใช่ใช่ใช่
ถ้าปล่อยเสมอภาพอยู่รับรองลงแน่
ไปดูลองไปดูถ้าสมมติว่าระดับเนี่ยถ้าเรามันเห็นว่ามันไม่ลงไงเนี่ยเดี๋ยวลองโทรติดต่อทีนึงแต่ว่าตอนนี้เปิดให้แล้ว
ครับ
นี่ไปเฝ้าดูเลย
แน่
ใช่ครึ่งเดือนลงไม่ไหว
ใจจะขาดกันอยู่แล้วครับ
การไว้นอนสูบน้ำทั้งวันทั้งคืนครับเนี่ย
ลงทุนก็
น้ำเนี่ย
หมดตัว
ในทุ่งสูงมาในนาเพียงเอวแล้วครับเนี่ย
เพราะที่ผ่านมาก็น้ำแรงก็ไม่ได้ทำกันมาแล้วต้องเก็บหอมรอม ไม่ทำกันก็โดนอีกแล้ว
ใครเข้านี่ได้หมดเนื้อหมดตัวกัน
แย่เลยค่ะ
สามเด้งเด้งที่สามเด้งสาม
แย่มากๆเลยที่มานี่ก็แค่มาขอ
ช่วงแรงก็ไม่ได้ทำ
ครับยินดีครับยินดี
ให้ช่วยสักหน่อยนึง
หลังมีอะไรก็โทรหา
ได้ค่ะ
นะไม่ต้องมาเสียเวลาเนี่ย
ก็ไม่มีเบอร์มีเบอร์คุณนิพนธ์
ได้แล้วนะ
ค่ะได้แล้วค่ะก็โทรหาคุณนิพนธ์แล้วเขาบอกเขาตัดสินใจไม่ได้เขาว่างั้นเขาว่า
บางอย่างเขาตัดสินใจได้แต่
เข้าใจเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็บอกให้มานี่ก็
ตอนแรกนะมีอะไรโทรหาเขาก่อนถ้าเกิดเขาบอกเขาตัดสินใจไม่ได้นะก็โทรมาทางนี้แต่ถ้าเกิดบางทีบางอย่างเนี่ยเขาตัดสินใจได้
ก็เข้าใจเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็มาตามที่เขาแนะนำก็พากันมา
มีอะไรเปล่าเฮ้ย
คุยกันรู้เรื่องแล้วว่า
รู้เรื่องแล้วเนาะ
ครับ
รู้เรื่องแล้วนะ
ใครทักคาใจถามก็ได้นะ
มาอย่างรวดเร็วจาก
แล้วจะหาว่าเราพูดคนเดียว
ไม่ใช่ว่าเปิดกลางวันกลางคืนปิด
ก็เฝ้าดูแล้วกันก็เฝ้าดูแล้วกัน
ไปดูตอนเช้าพรุ่งนี้ก่อน
ไม่ใช่เราต้องมีคนดูนะก็ต้องเอาให้แน่นะว่ามันเป็นจริงๆนะจะได้มาบอกก็ได้
คำที่ว่าเขาว่าเนี่ย
เขาว่าไอ้เนี่ย
มันหาหลักฐานไม่ได้เราว่าเขาไม่ได้ แต่เราต้องรู้จริงๆว่ากลางคืนปิดจริงๆถ่ายรูปให้เขาไว้
ใช้เวลาเป็นอาทิตย์ก่อนจะ
อะไรคลิกเขาไว้เนี่ยโอเคมาให้เขาดูได้เลย
เย็นนี้นะ
เขาจัดการได้
ทุ่งล่างเลยเขาวางท่อ
เขาว่าเขาไม่รู้อ่ะ
ถ้ารอบานประตูเนี่ยไม่เปิดมันไม่ทันเหตุการณ์นะครับต้องยกไว้เลยช่วงฝนตกเยอะๆ
เพราะประตูปล่องนกครับมันมีอยู่4ท่อมันไม่ใหญ่ครับมันเล็กกว่าคลองเยอะอยู่แล้วครับ
เทพน้ำมันหนุนกันก็เลยว่า รอไว้ก่อนใน4-5 วันก็จะปล่อย
ไม่งั้นสิคะมันเสียหมด
4-5 วัน
เรารู้แล้วไงรู้แล้วเราก็จะช่วยบ้าง
มันไม่เสียก็ไม่เป็นไร
ถ้าท่วม4-5 วันเนี่ยกว่าจะลงได้เป็นครึ่งเดือนนะครับเป็นเดือนครับกว่าจะลงได้อะ
ผ่านมาก็จางแรงก็ไม่ทำกัน
ก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับ
ค่ะได้ค่ะได้
ถ้ายังไงคือถ้าเปิดแล้วก็ลองดูว่าไปวัดไปเลยว่าเปิดไว้แค่นี้นะตอนคืนหรือเช้ามาใครดูไว้เลยนะตอนคืนมาเฝ้าเลยใครแต่เขาไม่ลงครับคือถ้าเปิดแล้วเขาจะไม่ลงเพราะเขารับปากแล้ว
ไม่แล้วครับตอนนี้อยู่ยังไงมันก็ขึ้นเร็วที่บ้านในทุ่งมันขึ้นเร็วมาก
ยังไงก็ลองดูเพราะว่าแต่เวลาเปิดน้ำไม่ใช่มันจะหวบลงเลยเนาะ
ครับใช่ผมเข้าใจอย่างนั้น
นะขอบคุณมากนะก็ขอแยกกันเพราะว่าจะได้ไปดูต่างคนต่างครับขอบคุณครับ
ถ้าเปิดอยู่ระดับนี้ไงก็ไม่ทัน
เพราะปกติประตูโป่งนกมันเล็กอยู่แล้วครับมันมีแค่สี่บานน้อยๆฝายยกไม่สุดแล้วมันก็ยังออกไม่ทันอยู่แล้วอ่ะ
เม็ดยังไม่พอ